สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงอภิชยามานิตค่ะ วันนี้จะมานำเสนออาชีพในฝันของฉัน อาชีพในฝันของฉันคือหมอฟัน อยากเป็นเพราะที่จริงอยากเป็นหมอฟัน แต่ไม่กล้าเลยอยากเป็นหมอฟันแทน อาชีพนี้ยังมีฐานเงินเดือนสูง และอาจขาดแคลนในบางพื้นที่ แล้วยังจะเป็นอาชีพที่น่าจะมั่นคง และอีกอย่างอาชีพนี้ทำแล้วน่าจะมีเงินเลี้ยงครอบครัวได้มาก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงน้องนภัสสามวิทย์ วันนี้จะมาเล่าเรื่อง เกี่ยวกับอาชีพในฝันของหนู อยากเป็นคุณครูเพราะได้ความรู้ และได้สอนนักเรียน ให้คนรุ่นหลังมีความรู้ และถ้าได้เงิน ก็จะกลับไปให้ปู่ย่าตายายพ่อแม่ ให้พ่อแม่ไปซื้อกับข้าวมาทำอาหาร
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายโคกิตองมา วันนี้จะมา present อาชีพในฝัน นักดับเพลิงเพราะจะได้ช่วยเหลือผู้อื่น และ ช่วยพ่อแม่ หารายได้ และซื้อบ้านให้พ่อแม่ แค่นี้ครับ Goodbye อาหุย
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงชนานันท์ ล้วนสุคน วันนี้จะมาเล่าเรื่องอาชีพในฝัน อยากเป็นพยาบาลเพราะว่าจะได้ช่วย ผู้ป่วย และก็จะเอาเงินไปให้ครอบครัว อยากเป็นเพราะว่าแล้วก็จะ นำความรู้ ไปใช้กับครอบครัว
สวัสดีครับผมชื่อเสวนาประกอบกิจ วันนี้จะมาเล่าเรื่องอาชีพในฝัน อาชีพในฝันผมก็คือตำรวจ เพราะว่าจะได้จับโจรมัน ชอบมาขโมยทุกวัน ทุกครั้งนี้
ครับสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายกิตพลประกอบกิจ วันนี้จะมาเล่าเรื่องอาชีพในฝัน อาชีพในฝันของผมคือช่างยนต์ อยากเป็นช่างยนต์เพราะชอบ การแต่งรถมาตั้งแต่เด็ก ผมชอบในการแต่งรถและ ชอบมากๆ และผมชอบแนวประกอบมอไซค์ มันเป็นอาชีพในฝันของผมเพราะ อยากทำอาชีพนี้มาก ผมอยากจะทำความฝันของผมให้เป็นจริง สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกัญญาสิงแก้ว อาชีพในฝันของหนูคือพยาบาล เพราะได้รักษาคนป่วยและ สามารถนำไปใช้กับญาติพี่น้องเมื่อเวลาที่ญาติของเราป่วย และเราสามารถนำไปสอนคนที่อื่นได้ในเวลาที่เราไม่อยู่ เขาจะได้รักษาตัวเองและลูกหลานของเขา เป็นพยาบาลเราต้องไม่กลัวเลือดและหนอนที่มันอยู่ในแผลของคนไข้ เราต้องไม่กลัวทุกสิ่งที่อยู่ในแผลของคนไข้ ถ้าเราไม่กลัวเราก็สามารถเป็นอะไรก็ได้ที่เราชอบไม่ต้องกลัวอะไร เป็นพยาบาลได้เงินเดือน 15,000 เราก็ได้พออยู่พอกินไม่ต้องลำบาก
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายเจษฎากรใจดี นี้จะมาอาชีพในฝันของผมครับ อยากเป็นตำรวจเพราะ จะได้มีความรู้ ต่างๆเกี่ยวกับ จะได้ช่วยเหลือผู้อื่น จะได้ปกป้องคนอื่น จะได้พัฒนาตัวเองเยอะๆ จะได้ช่วยเหลือคนอื่น จะได้จับโจร ได้ มันเป็นความฝันของผม จะได้เอาเงินไปให้ครอบครัวใช้ อย่างประหยัด
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงวนิดา นวดประโคน ดิฉันจะมาเล่าเรื่องอาชีพในฝัน อยากเป็นคุณครูเพราะว่าจะได้สืบทอดวิชา ความรู้ให้เด็กนักเรียน ได้ ไป ต่ออาชีพและจะได้พัฒนา บ้านเมือง ให้เจริญ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธนกิจมานิต วันนี้จะมา เล่า เรื่อง ชาวนา อยากเป็นชาวนาเพราะ จะได้ปลูกข้าว ให้ชาวบ้านได้กิน สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวานิตาพานิกิจไพบูลย์วันนี้จะมาเล่า เรื่องอาชีพในฝันของหนูคือ หนูอยากเป็นครูเพราะว่า จะได้สอนเด็ก จะได้ความรู้ จะได้สอนนู่นสอนนี่ให้เข้าใจและได้เงินเดือนเยอะอยู่ แต่ก็ไม่ค่อยเยอะ ก็ทำไปเพื่อดูแลตัวเองและครอบครัวของเรา
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายสนันสุจรพงศ์ วันนี้จะมาเล่าเรื่องอาชีพในฝันครับอาชีพในฝัน ของผมก็คือ อาชีพครูเพราะอยากเป็นครู เพราะได้ ช่วยเหลือลูกหลาน จะได้ดำเนินการชีวิตต่อ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสริตาอินคำ วันนี้จะมาเล่าเรื่อง อาชีพในฝันของหนู หนูอยากเป็นพยาบาล เพราะว่าจะได้ช่วยผู้ป่วย และ จะได้ช่วยญาติพี่น้อง และ จะ ได้เอาเงินไปให้ครอบครัว
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายรัชกิจคำถ้วยวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง อาชีพในฝัน อาชีพในฝันของผมคือช่างยนต์ ที่ผมอยากเป็นช่างยนต์เพราะว่าเป็นแนวประกอบและแนวซ่อมแซมแถวบ้านผมไม่ค่อย มีช่างยนต์ เวลามอไซค์เสียต้องไป ไกลจากหมู่บ้าน แค่นี้ครับ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อเด็กหญิงสุภจิตาสุขศรี วันนี้จะมา เล่าเรื่องอาชีพในฝันของฉัน ฉันอยากเป็นคุณครู อยากเป็นเพราะจะได้สอนเด็กๆรุ่นหลังให้มีความรู้เหมือนฉัน พอฉันได้เงินฉันก็จะส่งให้ครอบครัวใช้ วันหยุดฉันก็ได้กลับไปหาครอบครัวและฉันก็ได้พักผ่อน
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายดีภพพงษ์สุวรรณวันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องอาชีพในฝัน ของผม ผมอยากเป็นช่างยนต์ เพราะได้ช่วยพ่อแม่แบ่งเบาภาระ และได้ช่วยผู้คนที่เอารถมาซ่อมและเงินเดือนก็ส่งให้พ่อแม่
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงวริดาอินคำวันนี้จะมาเล่าเรื่องอาชีพในฝัน หนูอยากเป็นพยาบาล เพราะจะได้รักษา พ่อแม่ญาติพี่น้องและจะได้เงินเดือนไปให้พ่อแม่ จะได้รักษาผู้ป่วย และจะได้ รักษาลูกหลานที่ป่วยติดเตียง
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชัชวานคำเสียง วันนี้จะมาเล่าอาชีพในฝันคือช่างยนต์ ผมอยากเป็นช่างยนต์เพราะซ่อมรถให้พ่อกับแม่ แล้วผมซ่อมรถให้ตัวเอง แล้วซ่อมรถให้คนอื่นด้วย
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายบุญชัย ชายชาญชัยวัฒน์ วันนี้จะมานำเสนอ อาชีพในฝัน คือช่างยนต์ อยากเป็น ช่างยนต์เพราะฝันมานานแล้ว เพราะเราอยากเป็นช่างยนต์ เพราะว่าเราจะ ได้ซ่อมรถให้คนอื่น เพราะเรา อยาก เป็นช่างยนต์ เราก็จะหาเงิน เลี้ยงดูตนเองได้ เราจะแบ่งเบาภาระพ่อแม่เราทำงานเลอะๆก็แล้วแต่คนที่อยากเป็นช่างยนต์ เราก็จะได้ หาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัว และตนเองได้ จบแล้วครับ